ที่ผ่านมาเรามีนิติกรฝีมือดีที่ร่างรัฐธรรมนูญได้ซับซ้อนซ่อนอำนาจของประชาชนไว้อย่างแนบเนียนจนไม่เหลืออำนาจใดๆไว้เลยดังเช่นรัฐธรรมนูญฉบับที่เราใช้กันอยู่นี้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่อัปลักษณ์มากเกินกว่าที่เราจะพูดถึงได้หมดยกตัวอย่างที่มาของสวที่เลือกกันเองหัวกันเข้ามาเองประชาชนไม่ได้เลือกเลยแต่มีอำนาจมหาศาลในการเห็นชอบองค์กรอิสระควบคุมการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยเสียงหนึ่งในสามไม่มีอะไรที่ยึดโยงกับประชาชนเลยส่วนอำนาจของประชาชนกลับถูกโยนทิ้งไม่อาจลงชื่อถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆได้เลยตรงกันข้ามกับอำนาจขององค์กรอิสระที่มีอำนาจกว้างขวางใหญ่โตมหาศาลผูกพันทุกองค์กรสามารถถอดถอนนายกรัฐมนตรีได้รายปียุบพรรคการเมืองได้รายเดือนนี่คือตัวอย่างของการร่างรัฐธรรมนูญโดยนิติบริกรแถมยังคุยโม้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงแต่ตลอดเวลาที่ใช้มาดัชนีคอร์รัปชันของไทยพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องบทบัญญัติที่ว่าด้วยจริยธรรมของนักการเมืองไม่ได้ควบคุมการทุจริตแต่อย่างใดกลับกลายเป็นเครื่องมือในการทำลายนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นประชาชนทนมานานแล้วพอแล้ว สิ่งที่พวกเรากำลังทำกันอยู่ตอนนี้ พวกเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาประวัติศาสตร์ History Moment เรากำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆคือการที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ที่ประชาชนฝากความหวังไว้ ว่าจะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับที่เขียนด้วยมือของประชาชนเองในวันอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือวันรัฐธรรมนูญนี้ แต่แล้วประชาชนที่ชมการถ่ายทอดสดการประชุมในขณะนี้ ก็คงรู้สึกผิดหวังกับมติของกรรมาธิการเสียงข้างมากที่ให้ตัดคูหาที่ให้ประชาชนเลือกสสรหรือผู้ร่างรัฐธรรมนูญด้วยตนเองออก การที่กรรมาธิการเสียงข้างมากตัดสิทธิ์การเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยประชาชนออกไป แต่ให้รัฐสภาเป็นผู้เลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญจากการสมัครกันเอง ถือว่าขัดหลักการของร่างหลัก ที่คุณผลิตเสนอมา และรัฐสภาแห่งนี้ได้ลงมติเลือกให้เป็นร่างหลักไปแล้ว นี่จึงถือเป็นการบิดเบือนเจตจำนงของประชาชนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เหตุเพราะ เก้าสิบสาม ปีของประชาธิปไตยไทย มีรัฐธรรมนูญมา ยี่สิบ ฉบับ ประชาชนไม่เคยได้มีโอกาสร่างรัฐธรรมนูญด้วยมือของประชาชนเองเลย รัฐธรรมนูญฉบับที่ใกล้เคียงกับคำว่าฉบับประชาชนมากที่สุด คือฉบับปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบ แต่ฉบับนั้นก็ไม่ได้มาจากการเลือกของประชาชนโดยตรง ที่ผ่านมาเรามีนิติกรฝีมือดี ที่ร่างรัฐธรรมนูญได้ซับซ้อนซ่อนอำนาจของประชาชนไว้อย่างแนบเนียนจนไม่เหลืออำนาจใดๆไว้เลยดังเช่นรัฐธรรมนูญฉบับที่เราใช้กันอยู่นี้ เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่อัปลักษณ์มากเกินกว่าที่เราจะพูดถึงได้หมด ยกตัวอย่างที่มาของสวที่เลือกกันเองหัวกันเข้ามาเองประชาชนไม่ได้เลือกเลยแต่มีอำนาจมหาศาลในการเห็นชอบองค์กรอิสระควบคุมการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยเสียงหนึ่งในสามไม่มีอะไรที่ยึดโยงกับประชาชนเลย ส่วนอำนาจของประชาชนกลับถูกโยนทิ้ง ไม่อาจลงชื่อถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆได้เลย ตรงกันข้ามกับอำนาจขององค์กรอิสระที่มีอำนาจกว้างขวางใหญ่โตมหาศาลผูกพันทุกองค์กรสามารถถอดถอนนายกรัฐมนตรีได้รายปียุบพรรคการเมืองได้รายเดือน นี่คือตัวอย่างของการร่างรัฐธรรมนูญโดยนิติบริกร แถมยังคุยโม้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงแต่ตลอดเวลาที่ใช้มาดัชนีคอร์รัปชันของไทยพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง บทบัญญัติที่ว่าด้วยจริยธรรมของนักการเมืองไม่ได้ควบคุมการทุจริตแต่อย่างใดกลับกลายเป็นเครื่องมือในการทำลายนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามเท่านั้น ประชาชนทนมานานแล้วพอแล้วเราไม่ต้องการนักกฎหมายที่รับใช้เผด็จการหรือรัฐบาลสแกมเมอร์มาคิดแทนเรา มาหมกเม็ดอำนาจของเรา เมื่อเช้าภาคประชาชนหลายร้อยคนในนามของประชาชนเขียนรัฐธรรมนูญได้เดินเท้ามายื่นหนังสือให้สสและสวที่เห็นหัวประชาชนช่วยกันเรียกร้องให้สมาชิกรัฐสภาแห่งนี้กลับมติของกรรมาธิการเสียงข้างมากโดยให้มีสสรที่มาจากการเลือกของประชาชน เพราะหากให้มีการเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญตามวิธีที่กรรมาธิการเสียงข้างมากเสนอมานั้นมันเป็นวิธีที่สมาชิกรัฐสภา เลือกผู้สมัครเข้ามาเองในสูตร ยี่สิบหยิบหนึ่ง ด้วยวิธีนี้จะยึดโยงกับประชาชนอย่างไรในเมื่อสวที่ไม่ได้มาจากประชาชน แต่ โดยเฉพาะเสียงข้างมากสวเสียงข้างมากสามารถหยิบผู้ร่างรัฐธรรมนูญมาได้แล้ว เจ็ดถึงแปด คน ส่วนที่เหลือ ก็ไปเกาะเกี่ยวกับพรรคการเมืองก็จะได้เป็นกรรมาธิการเสียงข้างมากทันที ด้วยวิธีนี้เราจะได้รัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนได้อย่างไร เรายังไม่เข็ดกันอีกเหรอคะที่จะเลือกกันเองแบบสว ที่ได้มาโดยประชาชนไม่ได้เลือก และพอเมื่อได้เข้ามาเป็นสวแล้ว ก็ไม่เคยทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน ข้อเสนอในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมุ่งเพื่อรักษาอำนาจของพวกพ้องตนเอง โดยเสนอให้สวอยู่จนครบวาระห้าปี ขอให้มีอำนาจในการแก้รัฐธรรมนูญ ขอให้ตนเองได้ไปเป็นสสเป็นรัฐมนตรีหลังพ้นจากตำแหน่งสว เห็นไหมคะ ถ้าเราได้คนร่างรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้มาจากประชาชน เขาก็จะคิดถึงแต่ประโยชน์ของตนเองมากกว่าประโยชน์ของประชาชน และนี่คือรัฐธรรมนูญกฎหมายสูงสุดของประเทศ เราจะยอมให้กลุ่มก๊วนที่ฮั้วกันเข้ามาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของพวกพ้องกลุ่มก๊วนของเขา และถ้ากลุ่มก๊วนนี้เป็นพวกที่เชื่อมโยงกับสแกมเมอร์ ประเทศเราจะเป็นอย่างไร เราอยากเห็นรัฐธรรมนูญของเราเป็นสีเทาอย่างนั้นเหรอคะ ท่านประธานที่เคารพคะ เราไม่อาจฉุดล้างกงล้อประวัติศาสตร์มิให้เคลื่อนไปข้างหน้าได้ฉันใด เราก็ไม่อาจหยุดยั้งพัฒนาการของรัฐธรรมนูญได้ฉันนั้น วันนี้เราต้องมีความหวังกับการเดินทางของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่กำลังจะสถาปนาขึ้นด้วยมือของประชาชน แล้วจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดในรอบร้อยปี แล้วจะสถิตสถาพรอยู่กับเราตราบนานเท่านาน นี่คือมรดกที่คนรุ่นเราจะฝากไว้ให้แก่แผ่นดินไทย ขอ เรียกร้องให้สมาชิกรัฐสภาทุกท่าน หันไปลงมติให้กับองค์กรร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกของประชาชนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ